เจ้านี่สมศรีก็จะมาทำข้าวจี่นะคะ สมศรีใจข้าวสวยเนาะ ข้าวสวยนะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่รสดี ใส่พริกไทยเจ้า ขยำขยำให้มันเข้ากัน ถามว่ามันปั้นได้ไหม มันปั้นไม่ได้นะคะ มันเป็นข้าวสวยเนาะ สมศรีจะเอาไปปิ้งกับเครื่องทำขนมปังเจ้า เครื่องทำแซนด์วิช คนคนคนให้มันเข้ากัน ถ้าใครชอบเค็มก็ใส่เกลือ แต่สมศรีไม่ใส่แล้วใส่รสดีกับซีอิ๊วขาวไปแล้วเนาะ เสร็จแล้วก็ไปใส่เครื่องทำแซนด์วิชนี่แหละเจ้า ปิดฝา แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ง่ายๆ สไตล์สมศรีชีวิตต่างแดนเนาะ ใครจะเอาข้าวเหนียวก็ได้นะ แต่สมศรีว่ามันแข็งไปก็เลยใจข้าวสวยเจ้า ว่าจะทำกับกระทะแต่มีเวลาเดี๋ยววันหลังจะมาทำกับกระทะเทฟลอนให้ดูเนาะ มากินข้าวเจ้า ข้าวจี่นะคะ วันนี้ข้าวจี่ น้ำพริกแห้ง น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกข่า แคบหมู จ้ำน้ำพริกข่าเลยแหละเจ้า ง่ายดี มากินข้าวด้วยกัน เจ้าอยู่เนาะ ตีห้าเกิง สมศรีตื่นตีสี่เกิงนะ แล้วคนจะถามมาตื่นอย่างเจ้า ป้าสองตัวไปเดิน ป้าหมูไปเดิน เดินเสร็จก็มาอาบน้ำ ห่อข้าวให้สามี ชงกาแฟให้สามี แล้วก็มากินข้าว สมศรีทำทุกวันนะคะ มันเคยด่วนแล้วเนาะ คนจะว่าชงกาแฟไปไว้มันก็เย็นหมดละ เย็นแต่แกก็กิน พอเราเคยทำแล้วถ้าวันไหนเราไม่ทำนะ เขาจะถาม คำมาจะถามละ เข้าก็เหมือนกันทำพอกอะ คำมาจะมาบอกหมา <laughs> กลับมาจะมาอู้กับหมาละ แม่เริ่มฮักกันแล้วอะ อยู่มาแปดปีมีสักวันที่มันชงกาแฟให้อ่ะ อ๋อ มี มีตอนที่ผมสิไปเมืองไทย ทิ้งแกอยู่คนเดียวนั่นแหละ แกชงเอง <laughs> ผมเคยลากกันสักเดือนนะ ถ้าสมศรีอยู่บ้านหรือว่าแกอยู่บ้านนี่นะ จะทำให้ตลอด ไม่ว่าจะตื่นสายตื่นจ้า ตื่นเร็ว จะชงไปบ่อยอ่ะบนหัวเตียง บางคนว่าสมศรีกินข้าวได้นะตอนตีสี่ตีห้ากินได้มันเคยตัวแล้ว มันชินแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทำงานแล้วมันยุ่ง มันมีเวลากินหรอกแล้วก็มันมี เวลากินนะมีแต่มันเป็นขนมปังนะ เราไปทำกับข้าว จะห่อข้าวจากบ้านไปมันใจเหลืองนะคะ <laughs> บางครั้งก็จะเอามาม่าไป วันนี้ก็มันผูกอะยุ่งจะกลับบ้านมืดหมดอะ ปาร์ตี้คริสต์มาส วันผูก ห้าร้อยกว่าคน เราต้องทำกับข้าวนะคะ อันนี้มันแข็งดีเห็นไหม มันหนุ่มดี ข้าวข้าวเนื้อมันแข็ง ถ้าใช้ข้าวเหนียวมันแข็ง ใช้ข้าวสวยนี่แหละดีเจ้า มันไม่แข็ง แค่หมูฝรั่ง เราไม่ได้ขายนะ <laughs> เราซื้อมันมา มา มาแค่หมูบ้านเฮาอ่ะ สมัยแต่ก่อน กินอย่างเผ็ดๆเนี่ยมันมีแห้งนี่แหละเนาะ <coughs> หมูข้าวแม่ ไปแล้วเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้สมศรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ